อ่ะปิดท้ายกันดีกว่า
ค่ะ
อันนี้ปิดท้ายจริง
อ่ะ
ๆ กับข่าวประชาสัมพันธ์ครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Tesco Lotus นะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่จะไปซื้อนะคะ
อ่ะ
สินค้าที่ Tesco Lotus หกร้อย บาท สามร้อยบาท
ค่ะ
หรือ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็จะมีคูปองแบบนี้ให้ คือจะร่วมกันลุ้นโชคนะคะ เนี่ยค่ะ
เห็นไหมเอ่ย
เลขทั้งหมดนี้จะลุ้นเป็นรหัสที่ต้องลุ้นกันนะ
เห็นไหมคะ
เพราะว่ารางวัลที่ให้คือทองคำหนึ่งล้านบาทนะ
อ่า ค่ะอ่ะเห็นไหม
มูลค่าหนึ่ง ล้านบาททุกสัปดาห์ค่ะ แล้วนอกจากนี้จะมีรถเบนซ์ เอส แอล เค สามห้าศูนย์ พิเศษกว่าทุกครั้งด้วยให้ลุ้นโชคกันอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าลุ้นกันทุกทุกวันนะคะ
เอียง
เลขท้ายก็บอกว่าลุ้นกันคือสี่ตัวข้างหลังนี้แหละนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังด้วย
แล้วก็ให้ลุ้นกันใครที่ไปซื้อของที่
ปึ๊บข้างหลังเป็นแบบนี้
Tesco Lotus ย้ำกันเลยนะคะว่าซื้อของ
ค่ะ
หกร้อย บาท สามร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ไปรับด้วยนะที่จุดชำระเงินหรือว่าแคชเชียร์ค่ะ คือจ่ายเงินปุ๊บคูปองฉันละขอมาด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าต้องไปลุ้นโชคนะคะ
ค่ะ
สิทธิ์นี้จะลุ้นไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอช้าค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วที่สำคัญนะคะ ใครที่เล่นไลน์
ค่ะ
Tesco Lotus เขาก็มีสติกเกอร์ให้ด้วยนะ ใช่ไหมตอนนี้ใครที่โหลดอ่าโหลดกันแล้วก็ไม่เป็นไร
ใช่ใช่หนูก็เล่นอยู่
แต่ว่าหลายคนที่อาจจะยังไม่ได้โหลดนะคะ
ค่ะ
เข้าไปโหลดกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
จนถึง สามสิบ กันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ โห
สุดท้ายเห็นไหมอยากได้ใช่ไหม
รางวัลอยากได้ให้แม่อะ
อ่า เหรอคะไปซื้อของ หกร้อย บาท สามร้อย บาทและ หนึ่งร้อย บาท
<laughs> รถเบนซ์
อ่าได้คุ้มนะจ๊ะซื้อร้อยบาทได้เบนซ์มาคันหนึ่งอ่ะหรือไม่ทองคำเนี่ยนะทองคำหนึ่งล้านบาทนะที่ลุ้นกันอ่ะ
ค่ะ ใช่ Mercedes-Benz อืม ค่ะ
เยอะแจกจริงนะคะ แจกจริงเพราะว่าฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Tesco Lotus ค่ะ สินค้ามีเยอะนะคะ
ค่ะ
ไปเลือกซื้อกันได้แล้วก็ถูกกว่าด้วยนะคะเข้าไปนี่เชื่อเลยนะคะ
อ๋อ
ใครบอกไม่ซื้อไม่ซื้อดิฉันไม่เชื่อเลย
โอ้ยไม่ต่ำกว่าพัน
หมดตลอดเออแน่นอนนะคะ
ทุกครั้ง
ลองไปดูแล้วมีสินค้าใหม่ๆตอนนี้เห็นบอกว่าลดราคามีโปรโมชั่นเยอะด้วยนะอ่าดูซิประชาสัมพันธ์คุ้มเลยนะเนี่ย
ค่ะ อ่า อยาก
ยี่สิบ ปีคืออยากได้ เดี๋ยวจะไปซื้อของอยากได้
อยาก อยากเปลี่ยนรถให้แม่อะ
อันนี้เหรอคะ
ใจอืม
อ่ะเดี๋ยวได้ลงเป็นข่าวให้สัมภาษณ์ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณแม่ได้จริงๆเขาบอกว่าล็อกหรือเปล่าลำบากอีกนะ เออ
แหมเราก็เป็นลูกค้าเขาประจำอยู่แล้ว
เออเราก็เป็นลูกค้าใช่ค่ะอ่ะไปซื้อไปไปหากันได้นะคะหกร้อย
อืมอ่ะ
สามร้อยและหนึ่งร้อย บาทนะคะ ร่วมฉลอง
ค่ะ
Tesco Lotus ยี่สิบ ปีค่ะ แล้วเราสองคนจะกลับมาพบคุณผู้ชมพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแปดนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณนะคะ
ค่ะ
คุณณชาลีดิฉันสุภัตราลาไปก่อนละกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โดย